ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ คันนี้ เครื่องเก่าเป็น K20 นะฮะ 2.0 บ้านเรานะครับ คันนี้ยก K24 RBB นะฮะ ตัว 200 ม้าลงนะครับ ชนกล่องเดิมนะฮะ โอเค ก็คันนี้จัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ก็ฝนตกนะ คงจะ วิ่งให้ดูเยอะไม่ได้ แล้วก็แถวนี้รถเยอะด้วยนะครับมาจูนนอกสถานที่นะฮะ ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้ AF Wideband นี่ครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะฮะ ขอทำให้ดูได้มั้ง มาพลัง K24 โอ้โห ดูแถวนี้เขา โอ้ยขับรถกันเนาะ พอแล้วนะฮะ เพราะว่าฝนตกแล้วฝนตกหนักด้วย นะฮะ อ่ะโอเค ก็ ชนกล่องเดิม K20 นะครับไม่ต้องเพิ่มกล่องนะ อันนี้ก็ remap 100% นะครับเปิดลงเปิดรอบให้ครบหมดนะฮะปลดความเร็วให้ครบหมดนะฮะ เข้าที่กล่อง K20 เดิม ล็อกไว้นะฮะ แล้วก็ปรับน้ำมันปรับไฟให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้น้ำมันโซฮอล์95นะครับก็ล้อ17นะฮะท่อใบหนึ่งนะครับ ก็พีจูนะฮะจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ นอกสถานที่ก็บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็พีจูหน้าอู่อยู่เสรีชัย 73นะครับอยู่หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะอีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะครับ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะฮะแล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทางนะฮะไปทุกที่นะครับแต่บวกค่าเดินทางนะครับแล้วก็ ติดตามนะฮะได้ทั้ง3ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P จูรี Map Honda เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะครับ โอเค ก็ว่าจะวิ่งให้ดูสักหน่อยพี่เขาช้ามากเลย โอเคก็ส่งงานแล้วกันนะฮะสำหรับ Civic FD เครื่องเดิมเป็นเครื่อง 2.0 บ้านเรานะครับยก K24 RBB นะฮะ โอเคน้ำมันโซฮอล์95 ครับขอบคุณครับ โอ้ย